สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่ง YouTube Sayan Channel TikTok อุปกรณ์กระบอกไล่นกลั่นทุ่งครับ วันนี้พบกันยามเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ มา พร้อมกับลั่นทุ่งกระบอก ขนาด สองจุด ห้า นิ้วกับ สอง นิ้วนะครับเป็น พี วี ซี ล้วน พี วี ซี สอง ชั้น นะครับ ความแข็งแรงนะครับปลอดภัย มาตรฐานเสียงดังประหยัดสวยงาม ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ ฉีดพ่นเมทิลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอลกอฮอล์ประเภทนี้มีขายตามร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ขวดละประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาทแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผม ฉีดสิบครั้งนะครับ ปิดหัวจุดครับ เขย่า ลักษณะนี้ หันปลายกระบอกไปทางที่เราจะไล่นกครับ เสียงดังนะครับเห็นนกด้านหลังไหมครับบินไปแล้ว มาดูที่ สองจุดห้า นิ้ว ปล่อยวางมันไว้ก่อนนะครับ สองจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้วก็จะดังกว่าสองนิ้วนะครับ ควรใช้ในไร่ในนาในสวนบ่อกุ้งบ่อปลาและสถานที่ห่างไกล ชุมชนหมู่บ้าน ไม่ควรใช้ในสถานที่ที่เป็นชุมชนหมู่บ้านนะครับเพราะว่าจะสร้างความรำคาญ เสียงดังนะครับรบกวนเพื่อนบ้าน แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านได้อาจตกใจได้ท่านอาจมีความผิดตามพรบ สาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรื่องเหตุรำคาญได้ครับ สองจุดห้า นิ้วครับ เสียงดังก้องนะครับ ด้านข้างจะมีเสียงเครื่องพ่นยาข้าวนะครับ ยามเย็นแล้วนะครับ บรรยากาศแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนาข้าว นี่ครับ พ่นมากเสียงก็จะดังมาก พ่นน้อยเสียงก็จะดังน้อย นะครับ เนี่ยครับ ฉีดพ่นนะครับอยู่ที่ระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ครั้งนะครับ เนี่ยครับ ปิดหัวจุด สองจุดห้า นิ้ว พี วี ซี หนาสองชั้นนะครับ เสียงจะดังนะครับ ดังแน่น สองนิ้วครับ อีกรอบหนึ่ง สองนิ้วก็จะ เบากว่า การใช้งานจะคล่องตัวกว่า นะครับ เสียงดังไม่แพ้กันนะครับ ถ้าลั่นทุ่งทำนี่รับประกันเรื่องเสียงดังนะครับ เรื่องเสียง เรื่องความปลอดภัย ความแข็งแรงเนี่ย นะครับ ระวังสินค้าลอกเลียนแบบนะครับ แอบอ้างชื่อ มีเยอะเลย หลายช่องทางตัวนี้นะครับ สองนิ้วครับ อากาศเย็นๆ ใช้งานได้ต่อเนื่อง นี่ครับ เอาไปเข้าดาวปีใหม่ก็ได้นะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ ผมเตรียมไว้เข้าดาวปีใหม่ นะครับ เตรียมไว้อย่างละกระบอก เนี่ยครับ ลูกค้าหลายท่านถามว่ามันใช้งานได้นานไหม ใช้งานได้นาน มันไม่เป็นสนิมครับ นี่ครับ เสียง บึ้มสะใจนะครับ นี่ครับ สองนิ้ว สองนิ้วครึ่ง ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ อุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับ